นางฟ้าซาตานสกิดสะเก็ดมีข่าวเด็ดๆมาเมาทุกวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้าเนี่ยนะคะ นางฟ้าก็ได้มี เอฟ ซี นะคะ มี เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ แล้วก็น้องๆก็ส่งมาให้นะคะว่า อีดำแจ๊ะนะคะ อีดำแจ๊ะอีกแล้วนะคะ อีดำแจ๊ะนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ อีปากดำเนี่ย นะ มันเป็นอะไรของมันฮะตอนที่มึงอยู่ในศาลเนี่ยมึงทำตัวสงบเสงี่ยมมึงจำได้ไหมตอนที่ทนายเทเนี่ยเขาเข้าไปกับมึงอ่ะในศาลน่ะตอนที่ไปครั้งแรกอ่ะ มึงบอกว่ามึงไม่เห็นลุงพลอุ้มลูกมึง แต่แปลก พอมาใกล้จะปิดจ็อบเนี่ย ใกล้จะคดีความจบเนี่ย มึงเสือกมาทำตอแหล ผู้หญิงอะไรตอแหลตอแหลกูก็ไม่เคยเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงอะไรมันตอแหลแบบนี้ว่ะจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ดีใจ นะคะมันบอกว่ามันจะชนะคดีชนะคดีเสร็จแล้วเนี่ย นะคะมันจะเอาองค์ปู่ปริจิตรนะคะไปขายทอดตลาดเสร็จแล้วก็ไปหั่นเป็นท่อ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 น นะคะไปหั่นเป็นท่อนท่อนเหรอระวังนะเว้ยนะมึงเอาดีๆมึงน่ะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่กูก็เห็นมึงไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคอยู่นะเว้ย ฮะ แต่เวลามึงเห็นองค์ปู่ปริจิตรของลุงพลเนี่ย แต่มึงเสือกมาเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนองค์ปู่ปริจิตรมึงบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงได้ชนะมึงจะเอาองค์ปู่เนี่ยไปขายทอดตลาดแล้วเอาไปหั่นเป็นชิ้นชิ้น โอ้โห มึงนี่ความเลวนี่มึงรู้เลยว่าโอ้กูว่าแล้วทำไมน้องผลไม้เนี่ยถึงได้เดินขึ้นเขาถึงได้ หายสาบสูญถึงได้เสียชีวิตให้กูคิดได้นะเว้ย ถ้ามึงเป็นคนใจยักษ์ใจไม้ไส้ระกำขนาดนี้เนี่ย ฮะ มึงทำให้คนอื่นคิดนะ มึงเป็นคนทำเองนะมึงเป็นคนพูดเองนะให้คนอื่นเขาวิพากษ์วิจารณ์มึงเองนะช่วยไม่ได้ ทำไมน้องผลไม้ถึงเสียชีวิตขนาดองค์ปู่ปริจิตรมึงจะหั่นเป็นท่อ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 นเลยอ่ะจริงไหมคะ เอฟ ซี ขา จริงหรือไม่ ขนาดองค์ปู่ปริจิตรของลุงพลป้าแตนเนี่ย มันพยายามจะหั่นเป็นท่อนๆเลย แล้วผลไม้มันจะเหลือไหมคะถามแค่นี้แหละค่ะ เอฟ ซี ขา นะมึงนี่เก่งก่างจริงๆเวลาอยู่ในศาลเนี่ยกูไม่เห็นตอแหลเลยทำสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากแต่มึงออกมาอยู่ที่บ้านมึงตอแหลตอแหลวะ นะทาปงทาปากอยากเลียนแบบป้าแตน เอาทุกอย่าง มึงไม่เคยเห็นความสำคัญของพี่สาวมึงเลย พี่สาวมึงตายต่อหน้ามึงมึงก็คงจะยืนดูเนาะเพราะความใจดำของมึงเหมือนปากมึงเหมือนหน้าตามึงที่เป็นปุปะปุปะบนใบหน้ามึงอะเหมือนตีนอย่างเงี้ยจริงไหมคะ เอฟ ซี นะ มึงอะตัวดำปากดำจิตใจแม่งก็ซามอีกต่างหาก กูถึงว่าแล้วทำไมลูกมึงถึงเสียชีวิตก็เพราะตรงนี้นี่เอง ร้ายขนาดนี้นี่เอง นะมึงไปโทษใครเขาไม่ได้หรอกทั้งๆที่ลุงพลเนี่ยเขาทำความดีให้กับมึง มึงยังไปเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของลุงพลกับป้าแตนไม่เหลือเยื่อเลย คิดดูแล้วกันนะคะ เอฟ ซี แล้วอย่างนี้คือว่าอะไรสอบถามหน่อยสิคะ เอฟ ซี ขา นะ ลุงพลทำให้มันทุกอย่าง ไม่ว่าจะชันสูตรศพ ไม่ว่าจะใช้ไปตรวจศพไม่ว่าจะใช้ทำเหี้ยส้นตีนอะไรขึ้นไปค้นศพ มึงจะไม่ให้เขาแดกข้าวกันเลยพวกมึงอ่ะอีพวกชั่ว ฮะมันน่าเจ็บใจ เอฟ ซี มันมีหน้าออกมาบอกว่าองค์ปู่ปริจิตรเมื่อไหร่ที่มันชนะคดีความแล้วเนี่ย มันจะเอาองค์ปู่เนี่ย หั่นเป็นท่อนท่อนท่อน แล้วก็เอาไปขายทอดตลาด ระวังคืนนี้องค์ปู่ปริจิตรเนี่ย เขาจะเอาตีนมาปัดปากมึงนะกูจะบอกให้อีดำแจ๊ะ นะอีปากโสโครกอีปากสกปรก ดำยังไม่ดำพอจิตใจแม่งดำสกปรก สมควรไหมที่มึงเป็นแม่ผู้สูญเสียเนี่ยแม่ผู้สูญเสียทั่วประเทศเนี่ยมีแต่คนเขาสงสาร มีแต่คนเขารักและเมตตาให้ความสำคัญแต่แม่อย่างมึงเนี่ย ไม่มีใครก็ให้ความสำคัญแถมเขาอยากจะสาปแช่งมึงด้วย อีควายยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอกูถามหน่อย คนเร็วๆอย่างมึงน่ะ นะมีแต่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของน้อง นะเหยียบเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของพี่น้องเหยียบย่ำศักดิ์ศรี นะของพี่สาวมึงพี่เขยมึง ไม่เคยทำเหี้ยอะไรเลยวันๆเลี่ยอะไร เงินในบัญชีมึงกี่ล้านแล้วไอสัตว์มึงเอาออกมาชี้แจงสินะเงินในบัญชีมึงที่มึงเลี่ยอะไรตอนที่ลูกมึงเสียเนี่ย กูถามหน่อยสิมึงกล้าเอามาแสดงหลักฐานไหมล่ะ กูเห็นนะทุกอย่างมึงลบ ลบหมดทุกอย่างแม้กระทั่งไอ้หน้ากระหลอยหมอยไอ้หน้าส้นตีนนั่นกับคน พอกันมึงสองตัวพี่น้องเนี่ยเหี้ยระยำพอกัน จริงๆ เอฟ ซี ที่ดานี่ไม่ได้สนใจเลยนะไม่ได้สนใจป้าเลยนะ เพราะมันทำกับป้ามากเกินไปไงก็อดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี คนนะเว้ยมีหัวอกหัวใจเหมือนกัน ขนาดพ่อกับแม่ยังไม่กล้าหือกับมันเลย นะตาชอที่เฮียงเอ่ย นะยายหกร้อยเอ่ยไปกล้าหือกับพวกมันสองตัวไหมล่ะ นะมันสองตัวมีแต่เอาแต่ใจตัวเองอะนะกูอยากด่าพี่กูกูอยากใส่ร้ายใส่ความพี่กูน่ะทั้งๆที่ลุงพลก็ไปตรวจ จี พี เอส กับมึงอีกสัตว์ นะลูกมึงหายเนี่ยผัวมึงไปไหนถามหน่อยสิ ฮะโทษใส่ร้ายป้ายสีเขาทุกอย่าง เออจะเอาให้เขาจะเป็นจะตาย เวลาเขาเล่นกลับเขาด่ากลับมั่งแม่งแตกสั่น โอ้โห งึดหลายนะคะ เอฟ ซี มึงคิดนะคิดไว้นะเว้ย คดีนี้ยังไงชัยพลไม่มีทางแพ้มึงแน่นอน นะ มึงบอกว่า ถ้าชัยพลแพ้เนี่ยจะเอาองค์ปู่ปริจิตรไปหั่นท่อน เอาสักห้าท่อน จะเอาไปขายทอดให้ตลาด ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดลุงพลชนะคดีเนี่ย มึงอาจจะได้หลายซองก็ได้นะ เพราะว่าความปากของมึงไงมันเป็นเสนียดไง นะปากของมึงเนี่ย เป็นคนที่ปากดี พยายามที่จะเอาญาติครอบครัวของตัวเองเนี่ยเข้าคุกเข้าสังเต แรกๆก็บอกว่าโอ๊ย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลุงพลน่ะไม่ได้เป็นคนทำแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามีหมาตัวไหนนะคะ ไปสะกิดต่อมแตดมันนะคะว่าลุงพลน่ะเจ็ดนาที ต้องออกมาพิสูจน์สิพอมันไปออกรายการของผู้หญิงคนนั้นน่ะ นะคะไปออกรายการรายการหนึ่ง มันเสือกไปพลิกลิ้นเฉยเลยว่า ให้ความสำคัญกับลูกมันมากเกินไป อีควายเด็กตัวแค่นั้นน่ะ นะเขาก็คงไม่เอามาทำนู่นทำนี่หรอกนะสมองมึงก็คิดได้แต่สิ่งเลวๆเท่านั้นแหละ นะอีปากดำ ความชั่วมึงนี่จริงๆเลยระยำตำบอลสุดๆนะ เอฟ ซี เกิดมานี่ก็เพิ่งเคยเจอนะคะ นะอีแม่ผู้สูญเสียมีแต่คนเกลียดทั่วโลกทั่วประเทศ จริงๆเอาสิเอาให้ตายเดี๋ยวป้าผ่าและทั้งสองพี่น้องมันนะโคตรเลวอะนะคะพ่อแม่ยังพูดอะไรไม่ได้อะ คิดดูพฤติกรรมของมึงนะมันบ่งบอกไม่รู้จะกี่จุดกี่จุดแล้วเนี่ย นะลูกมึงอยู่กับมึง แล้วมึงไม่เห็นจะพูดถึงไอ้น้องสาวพี่สาวเลย นะพี่สาวน่ะเฝ้าลูกมึงอยู่นะ มึงรู้อยู่แก่ใจทุกอย่างแต่มึงก็พยายามที่จะโทษลุงพลป้าแตนทั้งๆที่เขาไปรับพงรับพระ นะไอ้สอมันก็ใช้ไปรับพระไปรับพระกลับมาหิวข้าวแดกข้าวก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ย เออแปลกว่ะพ่อก็ไม่ใช่นะคะ เอฟ ซี ญาติก็ไม่ใช่นะคะเป็นของฝ่ายเมีย นะ พ่อของผลไม้ก็ไม่ใช่นะลุงพลเนี่ย แต่ก็ถูกใส่ร้ายใส่ความ เอาแค่ลุงพลแค่คนเดียวอีสัตว์อีปากดำมึงนะกูจะบอกให้ไม่มีทางชนะหรอก ไม่มีอะไรเลย หลักฐานก็ไม่มี มึงเห็นก็อุ้มไปฆ่าไหมก็ไม่มี อีควาย ยังไงเนี่ยคดีเนี้ย ยกฟ้อง จำใส่กระบาลมึงไว้ด้วยนะอีปากดำ นะอีคนใจดำอีคนใจดำ ใจสัตว์ด้วยมึงอะ